สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะครับ ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเบอร์โทร 087-954-3225 ครับผม วันนี้มารีวิวนะครับรถ L3608 นะครับผมคันนี้ปรับสภาพสวยเหมือนใหม่นะครับผม ก่อนปรับสภาพนะครับเราเก็บงานพร้อมใช้ก่อนนะครับผม ปรับสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับสวยๆเลยนะครับผม ของเหลวนะครับเปลี่ยนทั้งคันนะครับผมแล้วก็ ชุดคานใบมีดนะครับตีใหม่หมดเลยนะครับแน่นติ๊กหมดเลยนะครับผม ได้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับผม รถปี55นะครับมาดูไมล์นะครับผม 2016 ชั่วโมงนะครับผม รถ L3608 นะครับผมหรืออยากมาดูรุ่นอื่นนะครับ มาดูได้นะครับ มาเลือกซื้อได้นะครับดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์รถไถมือสองนะครับผม เดี๋ยวมาดูรอบคันกันเลยนะครับ มีอุปกรณ์นะครับใบดันนะครับ แล้วก็ผานพวนนะครับผมแล้วก็ โรตารี่นะครับโรตารี่ก็ ฟันเหลือเยอะนะครับ เห็นไหมครับ ดูได้เลยนะครับผม ยางดีนะครับยางดี4เส้นนะครับผม คันนี้ได้ ท่อไถเทด้วยนะครับไม่ใช่ท่อดังนะครับ เป็นท่อแบบ ดังเงียบนะครับผมท่อสวยๆนะครับ สลักคานใบมีดนะครับด้านหลังนะครับและก็ด้านหน้านะครับ ตีใหม่หมดเลยนะครับของเหลวเปลี่ยนทั้งคันนะครับผม เก็บงานสวยๆเลยนะครับสติกเกอร์ติด ใหม่จากศูนย์เลยนะครับผม ยางดีนะครับยางดี4เส้นเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใบดันนะครับ ใบดันก็ เหลือ เยอะอยู่นะครับผม โรตารี่ก็ตาช้างนะครับ ฟันเหลือเยอะนะครับ RX 163นะครับ ตาช้างนะครับผมตาช้างเลยนะครับ แป๊บโนลิกเราใส่ใหม่เลยนะครับใสๆเลยของใหม่เลยนะครับผม ของเหลวนะครับเปลี่ยนทั้งคันนะครับผมรถสลักตีใหม่นะครับรอบคันเลยนะครับผม control นะครับแล้วก็ เก็บงานนะครับใส่ใหม่เลย control ครับบูทนะครับ บูทพวงมาลัยนะครับผม L3608 นะครับผมใครกำลังหาอยู่นะครับผมคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ยางดี4เส้นนะครับผมผานหลังนะครับ ผานควร DH225E Pro นะครับผม ผาน5นะครับใบ22นะครับผมคัดท้ายดีนะครับ ใบขี้เมาเหลือเยอะนะครับ บูท ยังดีอยู่เลยนะครับผม เห็นไหมครับ มีกล่องเครื่องมือนะครับผม คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูระบบการทำงานกันเลยนะครับ มาดูระบบการทำงานกันเลยครับ มาดูใบมีดนะครับ ใบมีดขึ้นเร็วลงเร็วตาช้างนะครับผม เห็นไหมครับแน่นติ๊กเลยนะครับผม แน่นๆเลยนะครับสลักวุฒนะครับตีใหม่หมดเลยนะครับผมมาดูหางนะครับ หางนะครับตาช้างนะครับผมขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ โอเควิ่งดูหน่อย คันนี้ยางดีนะครับ เห็นไหมครับ ชุดใบมีดนะครับ ไม่มีโยกเยกเลยนะครับผมลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะครับ รถไถมือสองนะครับผม L3608 นะครับไว้ใช้งานนะครับผม รถพร้อมใช้เลยนะครับเช็คระบบนะครับ เช็คระบบนะครับผมคันนี้ เป็นสภาพสวยเหมือนใหม่นะครับ มาดูระบบ ขับ4กันเลยนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม ดันเลย เห็นไหมครับขับเคลื่อน4ล้อได้ปกตินะครับผม เหยียบกันปีหน่อย เห็นไหมครับกันปีใช้งานได้ปกตินะครับผม หรือล็อกล้อนะครับหางไม่ตกนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อได้ปกตินะครับผมเครื่องแน่นๆเลยนะครับเห็นไหมครับ ยังไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับผมรถก็ไม่ดับนะครับถือว่าเครื่องแรงเลยนะครับมาเปิดฝากระโปรงกันนะครับ มาดูเครื่องกันนะครับผมเครื่องไม่เคยแก่นะครับแน่นๆเลยนะครับผมคันนี้นะครับ L3608 นะครับผม เปิดหม้อน้ำดูหน่อย เห็นไหมครับคันนี้ ได้ท่อไถเทด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับผมเครื่องแน่นๆนะครับผม นะครับ แน่นๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ น้ำนิ่งๆเลยนะครับผม แบตเตอรี่ได้ใหม่เลยนะครับแบตเตอรี่ได้ใหม่เลยนะครับ ครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยนะครับผมเครื่องแน่นๆเลยนะครับผม คันนี้นะครับ มีอุปกรณ์นะครับใบดันผานพวนโรตารี่นะครับผม3ชิ้นเลยนะครับ ราคา 265,000 บาทนะครับผมไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกิน400 กิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับ มาดูรถได้นะครับผมมีหน้าร้านจัดส่งจริงนะครับผมหรือลูกค้าไม่สะดวกมาก็โทรสอบถามรายละเอียดจองทางออนไลน์ได้นะครับผม ร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะครับเบอร์โทร 0879543225 ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม